มาโอเคค่ะ เราจะมารีวิวกันนะคะ อ่าฮะ ได้ยินเสียงอะไรปะ เสียงอะไรมันปีดๆวะ งงแป๊บ โอ้โห โอเค โอเค เรามาเล่นกันเลย อันนี้นะคะเป็นบีทลับ คนเก่งมาก คนดีนะ อืม ถ้าเจอก็นั่นแหละ นะคะ อันนี้เป็นโหมดกีตาร์อันแรก โอเค ไปต่อ อย่าลืมนะคะ โหมดกีตาร์อันแรกนะคะ โหมดอันที่สอง เป็น normal normal นะคะอ่าฮะ อันนี้คือปกติเลย ไอ้ที่มันกดไม่ไม่ใช่ hazy อ่ะ เออ อันนี้ก็เป็นแฟชั่น easy นะคะ นี่จะเป็นแฟชั่นเหมือนกัน อันนี้เป็น เค สี่ เค แปด เรารู้กันอยู่แล้ว เค เก้า อันนี้เป็น Dynamic สี่ แปด Dynamic เค สี่ สี่ แปด Space Bar ปังปัง รู้สึกจะเล่นไม่ได้นะ รู้สึกว่าจะหลุดตลอดนะคะ ส่วนเพลงก็มียันพัน เนาะ โอเคค่ะ ส่วน มันก็จะมีปัญหาตรงที่ว่า บางเพลงเราไม่มีไฟล์ ไฟล์มาไม่เต็ม ทำยังไง ทำใจค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราหาก่อนเนาะ ค่ะ มันจะขึ้นอย่างนี้ เนาะ เราก็จะได้กระเบียบข้างนอก แล้วก็ รอหน้าล็อบนี่นะคะ มันก็จะโหลดของมันเอง แล้วมันก็จะมี member ของมันเอง โอเค ต่อไป one two นะคะ one two นี่ก็เป็น hard easy โอเค มันโหลดเสร็จแล้ว นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแปด นะคะ เป็น one two แปด ความยากง่ายอยู่ที่ระดับเพลงเหมือนเดิม ฉาก อันไหนดึง เอฟ พี เอส ตัวนี้ดึงมาก นะคะ ตัวนี้ก็นิยมเล่นกันโดยทั่วไป นะคะ ค่อนข้างเพลินง่ายหน่อยในโหมดประมาณ Dynamic นะคะ ส่วนคนไทยเราชอบสองอันนี้เนาะ โอเค ไปต่อ แล้วก็อันนี้เป็น Beat Up สี่ แปด เพลง แล้วก็อธิบายนี้นิดนึง ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ แต่รู้ว่า ตรงนี้มันจะทำให้คะแนนเยอะขึ้นมั้ง รู้สึกว่ามันจะกดโฮมบวกเก้าหรืออะไรนี่แหละ เออ ตอนเล่นอยู่จำไม่ได้เหมือนกันนะคะ มันบอกอยู่ข้างหน้าก่อนที่เราเข้ามา มาลองกัน นะคะ อ่ะ ต่อไป อันนี้เป็น club dance เรารู้กันอยู่แล้ว อันนี้หมวดแต่งงาน ไม่เคยแต่งเหมือนกันนะ แต่เคยเจอแบบ พออยู่ดีก็มีหน้าต่างเล็กๆอะไรเงี้ย แล้วพอกดตรงไปเรากลายเป็นคู่ไปเลยอ่ะ เออแดด นะคะ อันนี้บอลลูนเพลง ไม่ได้เยอะแยะเท่าไหร่กับโหมดนี้นะคะ B-boy หรืออะไร ดีดรัดค่ะ เป็น <coughs> ธรรมดานะคะสี่แปด hard สี่แปด random สี่แปด นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นอะไร เป็นโหมดที่รู้สึกว่ามันจะต้องใช้ท่าเดียวกันสองฝั่งอะเต้นด้วยกันประมาณนั้นมั้ง boy girl นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นอะไร มันก็เป็น normal เหมือนเดิม โอเค ส่วนไอ้ข้างล่างโหมด point ลินไม่รู้ว่ามันเอา point ไปทำไมเนาะไม่เคยเล่นเหมือนกัน โอเค อันนี้นะคะ โอ้ย พอมาถึงก็ อืม จ้า มาเรามาดูกันนะคะ เรื่องเกี่ยวกับชื่อห้อง ไอ้พวกนี้ยืน ยืนกันหมด เออ มาแรกๆเราก็งงเหมือนกัน เค แปด มันเล่นแน่นอนนะคะ อุ้ยสองนะคะ ถ้าห้องแบบนี้ ห้องแอดมินด้วยแหละ ห้องแอดมิน ห้องแอดมิน เลิศจ้า เลิศจ้า เราแอบมาตุ้ม โอเค นะคะ ถ้าเป็นตัว ดี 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 ก็คือจะเป็น dynamic ห้อง dynamic นั่นเอง มันก็จะบอกว่า เออ กูเล่นนะ อะไรอย่างนี้ โอเค ไปต่อ บางทีห้องพวกนี้ก็เล่น บางทีมันก็ไม่เล่น แล้วแต่อารมณ์มัน โอเคนะคะ อันนี้ก็แปด แต่ไม่รู้ว่าแปดอะไร อันนี้ก็คงจะเป็นนั่นแหละ เค แปด dynamic แปด อะค่ะ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง จะบอกว่าคนนี้เป็นอินโดนะคะ เป็นโหมดกีตาร์ คนนี้เป็นคนไทย ชื่อพี่ท็อป อืม อยู่ อ พี นะคะ มีโหมดกีตาร์เหมือนกัน อันนี้จะเป็นคนเกาหลี ถ้าสายวันทูเจอขับนี้นะคะ ก็จะเป็นวันทูเหมือนกัน เล่นตาเก่งมาก โอเค นะคะ ขอรีวิวเพียงเท่านี้นะ ขอรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายเนาะ ของลิศก็จะมีชื่ออะไรบ้าง ของลิศก็จะมีชื่อ Ladies นะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ จะเป็นตัว Ladies แล้วก็เป็นตัว Alice นะคะ ยูกิโอนะ แล้วก็มี อืม ชื่ออะไรตัวหนึ่งวะ โอ้ยลืมชื่อ โอ้ช่างแม่งเหอะ เออ ลืมชื่อจริงๆว่ะ โอเค โอเค งั้นก็บายบายนะคะ Holyshiz เออ ตัว Holyshiz นะคะ เออ ขอรีวิวนี้ก่อน อันนี้คือจำไว้นะ จำไว้นะ จำไว้เลยนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไอตัวแรกเนี่ยก็คือสองชาวบ้านเขาอ่ะ เดี๋ยวเราไปดู อันนี้คือเพิ่มเพื่อน อันนี้คือสองนะจ๊ะ สองตัวนี้ โอเค บายบายอืม อ๋อส่วนสติกเกอร์ไปหาเอาเองฟรีนะจ๊ะนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ